ตำนานวิญญาณหลอนของเจ้าชายน้อย2พระองค์ที่หอคอยแห่งลอนดอนนะครับในอังกฤษมีสถานที่หลายแห่งที่ว่ากันว่ามีคนเคยเห็นวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วมาหลอกหลอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโบราณสถานสำคัญๆเช่นป้อมวังหรือว่าหอคอยโบราณและหอคอยแห่งลอนดอนนะครับก็เป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่ร่ำลือกันว่าผีดุมากๆนะครับหอคอยแห่งลอนดอนสร้างมาเกือบพันปีแล้วเป็นโบราณสถานที่มีประวัติเกี่ยวข้องโดยตรงกับการขึ้นครองราชย์และก็การแย่งชิงราชบัลลังก์และการสร้างชาติของอังกฤษที่นี่นะครับเคยใช้เป็นทั้งพระราชวังป้อมปราการที่คุมขังนักโทษและก็ยังเป็นลานประหารอีกด้วยผีที่ร่ำลือกันนะครับแล้วก็มีคนกล่าวอ้างว่ามาปรากฏกายให้เห็นนั้นโดยมากมักเป็นวิญญาณของขุนนางและก็สมาชิกราชวงศ์ที่ต้องมาจบชีวิตลงที่ป้อมแห่งนี้ส่วนใหญ่จากไปแบบตายโหงนะครับความที่ใช้เป็นที่คุมขังนักโทษและก็ลานประหารนี้เองทำให้หอคอยแห่งลอนดอนมีประวัติที่ชวนให้ขนลุกและก็น่าสยดสยองพ่วงเข้าไปด้วยตึกหลังหนึ่งในหอคอยแห่งลอนดอนซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันมากก็คือ Bloody Tower หรือว่าหอคอยเลือดนั่นเองนะครับ Bloody Tower นะครับเคยใช้เป็นที่ประทับและก็คุมขังเจ้าชายสองพระองค์นั่นก็คือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดที่ 5 พระชนพรรษา 12 พรรษากับเจ้าชายริชาร์ดดยุคแห่งยอร์กพระอนุชาพระชันษา 9 ปี ห้องที่ว่ากันว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์ทรงใช้บรรทมก่อนถูกอุ้มหายไปอยู่บนชั้น2ของ Bloody Tower นะครับบันไดหินที่พาวนขึ้นไปค่อนข้างแคบตัวห้องซึ่งอยู่บนบันไดมีขนาด 4x5 เมตรมีผนังสีขาวฟิลวิลสันเจ้าหน้าที่ประจำหอคอยแห่งลอนดอนซึ่งพักอยู่ในบริเวณหอคอยเล่าว่าทำไมคนถึงเชื่อว่าวิญญาณของเจ้าชายน้อยทั้งสองคนยังวนเวียนอยู่ในหอคอยเลือดแห่งนี้ ที่ Bloody Tower นะครับมีคนเคยเห็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 5 กับเจ้าชายริชาร์ดพระอนุชาเป็นบางครั้งบางคราทั้งสองพระองค์ทรงชุดบรรทมสีขาวจับพระหัตถ์กันทรงยืนนิ่งๆจากนั้นก็ค่อยๆเลือนหายเข้าไปในผนังห้องบ้างก็มีรายงานว่าเห็นเด็กผู้ชายสองคนวัยไล่เลี่ยกันวิ่งเล่นกันตามประสาเด็กตามที่ต่างๆภายในหอคอยว่ากันว่าริชาร์ดเดยุคแห่งกลอสเตอร์พระปิตุลาทรงสั่งฆ่าเจ้าชายทั้งสองเพื่อที่ตนจะได้ขึ้นครองราชย์แทนนะครับตามประวัติหลังจากที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 พระราชบิดาของเจ้าชายน้อยทั้งสองเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปีคริสตศักราช 1483 ริชาร์ด ดยุคแห่งกลอสเตอร์ที่เป็นพระปิตุลาของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์ก็ทรงขึ้นทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนและก็ได้พาเจ้าชายน้อยทั้งสองไปประทับที่หอคอยแห่งลอนดอนเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดทรงเตรียมเข้าพิธีราชาภิเษกเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 5 แต่ท้ายที่สุดคนที่ได้นั่งบัลลังก์กลับเป็นพระปิตุลาซึ่งขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 ตอนนั้นเจ้าชายทั้งสองยังทรงมีพระชนชีพอยู่แต่จากนั้นก็หายไปอย่างเป็นปริศนาห้องชั้น2ใน Bloody Tower ที่ว่ากันว่าเป็นห้องเกิดเหตุมีวิดีโอสั้นๆจากภาพยนตร์ของเซอร์ลอเรนซ์ โอลิเวียที่สร้างขึ้นนะครับเมื่อปีค.ศ. 1955 เกี่ยวกับการหายไปของเจ้าชายน้อยทั้งสองโดยในภาพยนตร์ดังกล่าวพระปิตุลาของเจ้าชายน้อยทั้งสองทรงสั่งให้มหาดเล็กคนสนิทเอาหมอนปิดปากปิดจมูกของเจ้าชายทั้งสองขณะที่กำลังบรรทมและเมื่อปีค.ศ. 1674 ช่างซึ่งกำลังทุบบันไดหินทางตอนใต้นะครับของไวท์ทาวเวอร์หรือว่าหอคอยขาวในหอคอยแห่งลอนดอนได้พบกับหัวกะโหลกเด็กน้อยสองหัว ซึ่งผู้คนในยุคสมัยนั้นก็เชื่อว่าเป็นกะโหลกของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์นั่นเองและพระเจ้าชาที่สองที่ครองราชย์อยู่ในขณะนั้นก็ทรงสั่งให้นำกระดูกไปฝังที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นกะโหลกของเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์จริงหรือไม่เพราะก็ได้ดูแค่หลักฐานนะครับว่าเป็นกะโหลกศีรษะของเด็กอายุราว10 ขวบเท่านั้นเองนะครับ